ต่อไปเมล็ดนะครับเอาเมล็ด มาปลูกนะครับนี่ก็หกรากเลยนะครับหกรากเร็ว เอาที่ครับวันนี้ผมใกล้มิวสิกแล้วนะครับกับช่วงยังทั้งปีนะครับวันนี้เราจะมาปลูกต้นมอนสเตอร่านะครับนี่ราคาก็ซื้อมาสิบเมล็ดนะครับสิบเมล็ดก็ราคาอยู่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับค่าส่งก็ห้าสิบบาทรวมเป็นสามร้อยสี่สิบบาทนะครับก็ว่าเป็นบนอ่าเป็นต้นมอนสเตอร่าด่างนะครับ เราก็ด่างไปด่างไม่ดูครับลงลงเล่ก่อนครับนี่ครับที่เขาแพ็คมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเล็ดเมล็ดนะครับว่าเมล็ดยังกี่เม็ดในนี้นะครับ เราจะปลูกลงดินกันนะครับลงดินลงดิน ตีว่าไม่เลยครับ มาเรียกว่ายังกี่เม็ดนะครับ นี่เป็น คุยมะพร้าวนะครับ สิบเมล็ดมาเล็ดได้ได้กี่เมล็ดครับ ตัวนี้เม็ดเม็ดทับเมล็ดที่ครับ นี่นะครับเมล็ดมันนะครับ ครับเดี๋ยว ตั้งไว้บนคว้านี่ก่อนครับเดี๋ยวว่าได้กี่เมล็ดนะครับ เมล็ดเล็กตื้อนี่ครับ นะครับนี่อีกเมล็ดนะครับเป็นช่องเมล็ด เม็ดเล็กมากนะครับที่ในใน YouTube เม็ดใหญ่นะครับ เม็ดเหมือนเม็ดอ่าเม็ดไกลๆ นะครับ เม็ดไกลๆกับเม็ดอ่า ต้มเป๊ะนะครับ ที่บ้านก็ออกรากเร็วกับบ้านนะครับ บ้านก็มีรากมาเร็วนะครับ มีรากมาเร็วไหมครับ มีรากมาเร็วนะครับ ก็รับประกันครับรับประกันว่าได้ได้ได้ปลูกแน่นอนครับ เดี๋ยวขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะครับมาลองเล่กันนะครับก็เป็นด่างนะครับ อ่ะได้อีกเมล็ดครับ วันนี้ได้ไปอ้าเลยครับ หกครับ อ่านี่เมล็ดครับ กี่เลยครับ เจ็ดเลยครับเจ็ดเลย อ่ะแปดนะครับเม็ดเม็ดนี้นั่นดูกันครับ เก้ากับ อ่านี่เมล็ดครับ นี่โอรักเลยนะครับโอรักเลย นี่ไหมครับ มีรักเลยมีรักแล้วสิบครบนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกในนี้เลยนะครับสิบเม็ดเลยแล้วก็แต่ว่าแตกโยแล้วก็มาแยกครับแล้วการเรกก็ฉีดน้ำก่อนครับฉีดน้ำให้ชุ่มเลยครับ นี่ผมมาส้ม น้ำจุลินทรีย์สักกว่าแซงนะครับ ส้มเร่งรากตะกี้นะครับ อ่ะนะครับน่าจะได้เลยนะครับจุ่มนะครับชุ่มช่ำชุ่มช่ำครับต่อไปเมล็ดนะครับเอาเมล็ด มาปลูกนะครับนี่ก็หกรักเลยนะครับหกรักเร็ว ก็ว่าห้ามฟังจมเม็ดนะครับ ห้ามฟังจมเม็ดเราใช้ไปเลยเม็ดแท้ครับ ก็บอกว่าห้ามฟังจมเม็ด ครับ เม็ดที่ท้องครับ นี่ก็
งอกรากงอกรากแล้ว
ออกรากเลยเหมือนกันครับเห็นไหมครับ กลงว่าจะไม่ฟูนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับสิบเม็ดนะครับ มาเลขกันว่ายกกี่เม็ดนะครับนี่นะครับ <coughs> สิบเม็ด ต่อไป แต่ตุ้งคลุมครับย้ายอากาศข้าวนะครับ คลุมไปเลยครับ ที่ว่าจะตามจองกันด้วยนะครับก็รับส่งเคมิวสิกนะครับเตรียมมาอัปเดตกันนะครับเวลาออกนอกนะครับ ออกนอกมาเลขอีกทีครับ อ่าคลุมตุ้งมาเนี้ยครับ อากาศข้าว อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับการ เพาะเมล็ดต้นมอนสเตอร่านะครับ นี่ก็สั่งมานะครับก็ลองปลูกกันเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นมอนสเตอร่าดังนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปเลยนะครับใน YouTube นะครับในช่องนะครับว่าที่เขาขายกันต้นเป็นเป็นปลื้อดังเป็นปลื้อนะครับ สำหรับอันนี้ก็ดังไม่ดังก็มาลุ้นกันครับ โอเคครับฝากติดตามช่องด้วยครับช่องยังทั้งพี่นะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยกดติดตามกันด้วยนะครับมีคลิปดีๆก็ มาใต้เลยกันครับ เดี๋ยวอัปเดตใน อี พี สองนะครับ อี พี สองเดี๋ยวถ้าว่า เริ่มงอกเดี๋ยวมาอัปเดตอะไรกันครับ โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ